มดดำเงิบชี้เป้าเจอพระเอกที่บาร์โฮสขัดสนขายบริการ อยากช่วยที่แท้รวยมาก เรียกว่างานนี้แฉกันนัวครับกินพระเอกมาก่อนแล้วกี่คน ดีเจมะตูมเตชินครับมาออกรายการของมดดำคชาภา พร้อมกับเพื่อนซีแอร์ ภัณฑิลาครับโดนถามเรื่องคบพระเอกช่องมากสีจริงไหม โดยมะตูมนะครับบอกเป็นผัวทิพย์ก่อนแอร์ ภัณฑิลาเพื่อนซีขอแฉเองครับว่าเคลียร์ก่อนคนที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ไม่ใช่เลย เพราะตัวจริงมะตูมสั่งไม่ให้พูดพร้อมความสัมพันธ์ลึกซึ้งขนาดไหนนั้นไม่รู้ รู้แต่เขาคุยกันจริงๆมีไปกินข้าวทานข้าวกันมะตูมหาเองพี่หนิงปณิตานั้นไม่รู้เรื่อง โดยมะตูมเตชินนะครับยังบอกอีกว่าเป็นคนหาเองไม่ต้องให้ใครดินให้ มดดำคชาภานะครับเลยพูดขึ้นมาว่ามึงย้อนกูเหรอกูซื้อกินเองใช่ให้ผัวเก่ามึงดีนให้อยู่ตอนนี้แหละ กูอยู่มา20ปียังไม่มีข่าวกับพระเอกคนไหนเลย มะตูมนะครับแฉขึ้นมาทันทีว่ากับพี่มดดำฟาดพระเอกมาเยอะจะตายคนจริงเขาไม่พูดหรอกมะตูมนะครับเลยพูดขึ้นมาว่าอยากให้พูดไหมว่าตึกไหนเสียปากมาเท่าไหร่แล้ว ก่อนมะตูมเตชินนะครับจะโดนมดดำดึงผมอย่างแรงให้หยุดพูดแล้วมดดำนะครับเผยเองว่ามะตูมมันทำฉันหน้าแตกมาบอกเจอพระเอกที่นี่แม่กินได้เพิ่งไปเจอกันที่บาร์โฮสนั่งข้างกันเป็นดารายากจนเพิ่งไปขายตัวมาซื้อได้มดดำเลยไปถามน้องขัดสนจริงเหรอพอมันเล่นละครก็คิดว่ามันจนไปดีนเขาปรากฏว่าเขารวยมากใส่เสื้อตัวละ200,000 กว่ารีบไปบอกมะตูมเขาถือกุชชี่มาเป็นเล้ามึงบอกเขาจนไงกูก็หน้าแตกสิมะตูมบอกเขาสูง185อยากกินเขาแฮชแท็กเลยว่าไม่ใกล้ไม่ไกล เรียกว่างานนี้แขกรับเชิญและพิธีกรนั้นแฉกันแซ่บนัวมากๆ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ